Socialcam ด้วยนะคะวันนี้จัสตินจะมาแนะนำครีม ครีมลดต้นขาของของอะไรอะ ครีมลดต้นขานะคะ เป็นครีมลดเซลลูไลท์อ่านเอาเองนะ กับล้างหน่อย โอเค ครีมลดต้นขานี้จะบอกว่าทำให้แม่ดีมาก ปีเอ้ยไม่ใช่เดือนหนึ่งลดสองกิโล <laughs> สองกิโลค่ะ อ่า วิธีใช้นะคะก็ง่ายๆอันหนึ่ง นำครีมเนี่ยค่ะ มาวางไว้จุดที่ท่านต้องการ เราจะมาวางไว้ตรงนี้นะคะ อ่าไม่ต้องมา เราจะเทที่มือในปริมาณ พอดีพอดี แล้วก็ก็ทาให้เนื้อครีมมันซึมซับไปในผิวค่ะ
นี่คือขาคนนะคะ อย่าเข้าใจผิดคิดว่าเป็นขาหมู
<laughs> ถ้าอยากให้ครีม ถ้าท่านอยากให้ครีมซึมซับเร็วก็ตีค่ะ แต่ไม่ต้องตีมากเดี๋ยว อ่า เดี๋ยวจะเอาไขมันให้ดูดีไหมคะ
ไม่ไม่ไม่
<laughs> ไม่ไม่ล้อเล่นค่ะไม่มีค่ะ
<laughs>
<laughs> ถ้าอยากให้เนื้อครีมซึมซับไปในขาเร็ว อันนี้จะใช้ผล ได้ ได้
ได้ผลนะคะ
ได้เร็วอยู่ค่ะ ได้เร็วอยู่ อ่ะซึมซับครีมก็ตีไปเลยค่ะ ตี ถ้าอยากซึมซับเร็วก็ตีมาค่ะ
ตบตบให้ไขมันแตกตัวนะคะ
ตบให้ไขมันแตกตัว ทีนี้วางไว้เลยค่ะ ท่านจะบีบเองก็ได้แต่อย่างหนูจัสซินใช้สาระจัสซินมีท่าวางอยู่ค่ะ จัสซินจะวางตรงไหนก็เรื่องของฉันอย่ามาว่า แล้วก็นวดไปบริเวณที่ต้องการ แน่นอนค่ะไขมัน แตกร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่รู้นะว่าเต็มหรือเปล่าแต่ไม่แน่ใจ ไม่ใช่ผู้ทดลองใช้ต้องหาคนนี้ ใช้ดีไหมแม่
ใช้ดีมากค่ะ เซลลูไลท์แตกตัวเลยค่ะ
เนื่องจากทองด้วยค่ะ ใช้ดีจริงๆค่ะ ถ้าสมมติตีไปแบบว่าเวลาเราตีเราตีไปเรื่อยๆ ถ้าถ้ารู้สึกแข็งๆแล้ว เลิกตีสักพักก่อนเดี๋ยวมันจะช้ำ ตีไปเรื่อยๆ ถ้าเริ่มแข็งเหมือนเซลลูไลท์เราจะ มีวิธีดูเซลลูไลท์ได้คือการบีบขาค่ะ หนูไม่เห็นหรอก บีบอย่างนี้แล้วท่านจะเห็น เป็นยังไงอ่ะ คุณต้องเห็นเป็น
เป็นยุ่นๆเหมือนวุ้น
เป็นยืดๆเหมือนเป็นยืดๆเหมือนวุ้น
ผิวเปลือกส้ม
เหมือนเปลือกเหมือนเปลือก เหมือนเปลือกส้มค่ะ คือบีบบีบจะสอนบีบ บีบบีบยังไงก็ได้ บีบให้มันแบบตรงนี้เป็นกลมๆเลย บีบแล้วมันจะเป็นเหมือนขรุขระขรุขระเต็ม
อ่ะค่ะพอยังคะ
เหมือนมีอะไรอยู่ในนี้
จบจบ
ขอบคุณที
จบด้วย
่ จบการรีวิวครีม
เท่านี้
ครีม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 ละลายไขมันนะคะ บ๊ายบาย เดี๋ยวสักพักจัสตินจะมารีวิวตัวอย่างอื่นบ้างจ้ะค่ะ